ด้วยที่ว่าชุมชนของเราอยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะ เราก็เลยสร้างผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นอัตลักษณ์ของกลุ่มอะค่ะ ก็ช่วยกันคิดและทดลองจนมาได้ตัวน้ำแร่ค่ะ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าน้ำแร่ที่แจ้ซ้อนเนี่ยค่ะมีกำมะถันค่อนข้างสูง แล้วตัวกำมะถันเนี่ยสามารถช่วยให้สีธรรมชาติเนี่ยค่ะติดผ้าได้ดีขึ้นเนี่ยค่ะ เราก็เลยลองเอาน้ำแร่จากแหล่งน้ำแร่แจ้ซ้อนเนี่ยค่ะเอามาใช้ในการย้อมผ้าแล้วก็ของเราก็มีคิดค้นลายที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มนะคะ ก็คือลายน้ำมอนค่ะ จะใช้วิธีการทอสลับสีแล้วก็คั่นลายด้วยไกไกคือการเอาฝ้ายสองสีที่มีสีต่างกันมาเกลียวกันคล้ายเชือกค่ะ แล้วก็ทอก็จะทำให้เวลาทอในผืนผ้ามันก็จะนูนขึ้นมานิดนึงทำให้ผ้ามีเนื้อสัมผัสค่ะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของผ้าทอที่นี่ค่ะ